สวัสดีครับเสมาเพชร
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างช่วยเล่าถึงความพร้อมในไฟต์นี้ให้กับพวกเราฟังหน่อยครับ
ครับความพร้อมในไฟต์นี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าผมก็ซ้อมอย่างหนัก เก็บตัวซ้อมมาระยะเวลาก็หลายเดือนพอสมควรเพราะว่าไม่เคยหยุดเลยนอกจากวันอาทิตย์วันเดียวครับก็ซ้อมต่อเนื่องมาครับพอรู้ตัวว่าเจอกับนิโคเนี่ยเราก็พยายาม แอบไปส่องไอจีเขาดูการซ้อมเขาแล้วก็เอามาปรับแก้ไขสำหรับตัวผมครับ
จากการที่เราไปแอบส่องไอจีเขาพอจะได้เห็นอะไรบ้างครับ
ครับผม ก็เห็นทุกอย่างเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนส่องเอง ใช่มี มีแฟนมีแม่ส่องมาให้แล้วก็พวกเทรนเนอร์พวกอะไรส่องมาแล้วเขาก็ส่งมาให้ดูเราก็กดเข้าไปดูครับ
เท่าที่เราดูเท่าที่เราเห็นแล้วเป็นไงครับนิโคมีจุดเด่นตรงไหนบ้างครับ
จุดเด่นของนิโคก็อย่างแรกก็คือใหญ่แล้วก็อาวุธ หนักในรุ่นนี้ก็ถือว่าคิดว่าน่าจะใหญ่สุดแล้วครับ สำหรับตัวนิโคครับแต่เราก็ไม่ประมาทเขาครับเราก็พยายามแบบฝึกซ้อมป้องกันทุกอย่างครับ
ใหญ่นี่ใหญ่กว่าเราเยอะไหมคิดว่า
ถามว่าใหญ่กว่าเยอะไหมก็เยอะพอสมควรครับแต่ก็ต้องเจอครับเพราะว่ามันอยู่ในรุ่นเดียวกันครับ
แล้วถ้าจะพูดถึงจุดอ่อน
จุดอ่อนของนิโคนี่ก็น่าจะหายากพอสมควรครับเพราะว่า ก็มีน้อยครับ ส่วนมากก็มีแค่มือตกแต่ว่าอาวุธมวยไทยเขาครบครบเครื่องนะครับ ครับผม
อย่างในไฟท์ที่เรา ผมว่าผมแน่ใจนะว่าทางเสมาเพชรน่าจะได้ดูในไฟท์ที่เจอน้องโอเป็นไงครับคิดว่าไง
สำหรับไฟท์ที่เจอกับน้องโอนี่ยกแรกน้องโอเขาก็เตะขาจะร่วงไม่ร่วงแล้วทีนี้ยกสองเขาก็ พี่โอเขาก็กะว่าจะน็อกในยกนี้แต่ทีนี้ก็พลาดโดนศอกนิโคน็อกครับเพราะว่าเขาเป็นฝรั่งที่มีทุกอย่างครับหมด มีหมัดเท้าข้อศอกครบแล้วก็อาวุธเขาหนักด้วยใช่ครับ
คุณคิดว่าเรื่องของการโดนเตะขาหรือเจาะยางน่าจะเป็น จุดอ่อนของเขาป่ะครับ
อ่าผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดอ่อนของเขา ครับแต่เขาก็อาจจะปรับปรุงแก้ไขตัวมาครับเขาคงไม่ให้เราเตะฝ่ายเดียวแล้วครับใช่ครับ
คือเขาเรารู้เขาก็รู้นะเขาน่าจะเตรียมมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่คราวนี้ครับทางนิโคเหมือนจะให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศครับหลายๆสื่อนะครับเขามั่นใจมากว่าเขาน่าจะเป็นผู้ชนะในครั้งนี้และอาจจะจบแบบไม่ครบยกด้วยอันนี้ตัวเสมาเพชร คิดเห็นเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับผมความคิดเห็นผมก็ก็ฟังก็ดูเขาสัมภาษณ์อยู่ตลอดเวลาแต่เขาเราก็ไม่เก็บมาคิดมากเพราะว่าบางทีเราก็แบบฟังภาษาเขาไม่รู้เรื่องฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องแต่ก็มีคนแปลให้พอสมควรครับแต่ก็ ไม่ได้คิดมากมายครับเพราะว่าถึงแม้เขาจะมองข้ามตัวผมไปก็ไม่เป็นไรครับก็ก็ต้องไปวัดกันบนเวทีครับว่าใครจะแน่กว่าใครครับ
ก็อยากจะทราบความรู้สึกครับครั้งแรกที่ทางฝ่ายประกบเนี่ยแจ้งมาว่าต้องเจอกับทางด้านนิโคส่วนตัวของเสมาเพชรรู้สึกเซอร์ไพรส์ไหมครับที่เจอเขา
ถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมผมไม่ได้คิดเซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าอย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปว่าในรุ่นผมอ่ะผมเจอใครก็ได้ผมเจอหมดผมไม่เกี่ยงอ่ะ เพราะว่าวันวันหนึ่งอ่ะมันก็ต้องวนมาเจอกันอยู่แล้วมันเพราะว่ามันอยู่ในรุ่นเดียวกันครับมันก็ต้องเจอกันอยู่ครับก็รู้สึกไม่ตื่นเต้นครับแล้วก็เราจะตื่นเต้นตรงที่ว่าเราจะเอาลูกอะไรไปสู้เขาเราจะ มาแก้เกมของเรายังไงอย่างเงี้ยเพื่อที่จะไปสู้บนเวทีให้ดีที่สุดครับ
เราคิดว่ารูปเกมครับที่จะเจอกันในเช้าวันเสาร์นี้เนี่ยโดยส่วนตัวของเสมาเพชรคิดว่าครับมันจะถึงขั้นมีนับมีน็อกเกิดขึ้นไหม
ถามว่าถึงขั้นมีนับมีน็อกก็ต้องไปดูกันบนเวทีครับว่าต่างคน เขาจะแก้เกมยังไงเงี้ยฝั่งนิโคเขาจะแก้เกมมายังไงเราจะแก้เกมไปยังไงก็ต้องไปดูบนเวทีก็ต้องไปดูช็อตต่อช็อตครับว่าใครจะพลาดก่อนกันครับ
คิดไหมว่าถ้าชนะครั้งเนี้ยมันต่อยอดในการชิงเข็มขัดแล้วแน่นอน
สำหรับไฟนี้ถ้าเกิดผมชนะเนี่ยผม มีแผนไว้หลายอย่างครับแล้วก็มีแบบเซอร์ไพรส์หลายอย่างด้วยครับแล้วก็ ก็แบบ อยากจะให้ชนะก่อนครับผมถึงจะบอกว่าผมมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้างครับแต่ก็หวังว่าถ้าเกิดผมชนะไฟนี้ผมคิดว่าน่าจะได้ไปชิงแชมป์เร็วๆครับ ครับไฟนี้เป็นไฟที่สำคัญที่สุดในชีวิตผมเลยครับ
อยากให้เราช่วยพูดถึงแชมป์คนปัจจุบันอย่าง โจนาธานแฮกเกอร์ตี้เลยครับ
ก็อย่างแชมป์ปัจจุบันนี้โจนาธานแฮคเกอร์ตี้ก็จะเจอกับพี่ซุปเปอร์เล็กนะครับก็ ถ้าเกิดแบบ เจอกันแล้วเงี้ยผม ในส่วนตัวผมแล้วถ้าเกิดใครชนะผมก็อยากจะเจอกับผู้ชนะครับเพราะว่าผมก็อยากจะมีโอกาสได้กลับไปชิงแชมป์อีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วถ้าในกรณีของนักชกในรุ่นแบนตัมเวทที่เพิ่งเซ็นสัญญามาล่าสุดอย่างเคียมรันนามาติไม่ทราบว่าเสมาเพชรมีความคิดเห็นกับนักชกคนนี้อย่างไรบ้างครับ
สำหรับเคมรันลามันตินี่คือเป็นนักมวยที่อาวุธหนักและรุนแรงครับไวพอสมควรครับ ก็เป็นนักมวยตัวหนึ่งที่อันตรายเลยครับเราก็จะไม่มองข้ามนักมวยตัวนี้ครับที่ว่าเขาเพิ่งเซ็นสัญญาเข้ามา ก็ก็ต้องดูครับว่าไฟต่อไปเขาจะเจอใครครับ เพราะว่านักมวยตัวนี้อันตรายมากครับ
สุดท้ายนี้ครับช่วยฝากบอกอะไรถึงแฟนๆที่รอเชียร์เราในเช้าวันเสาร์นี้หน่อยครับ
ครับผมก็เสมาเพชรแฟร์เท็กซ์นะครับผมก็อยากจะฝากแฟนๆชาวไทยทุกคนครับที่คอยเชียร์และติดตามผมนะครับในเช้าวันเสาร์นี้ก็ฝาก แฟนๆติดตามชมและเชียร์คนไทยครับก็จะมีคนไทยประมาณสามคนครับที่ ชกในเช้าวันเสาร์ครับผมคนหนึ่งครับที่ จะ เป็นตัวแทนของคนไทยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยครับผมจะทำให้ดีที่สุดและเต็มที่ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่คุณไปทำ